สวัสดีครับ มือ สวัสดีได้มือเดียวครับ เพราะว่าอีกมือหนึ่ง ถือ มือถือนะครับ เนื่องในวันนี้นะครับ ผมได้รับแจ้งข่าวจากพี่ โชคชัยนะครับ ว่าเป็นวันมุทิตาจิต ของ พี่สงัดนะครับ แล้วก็ พี่บุญธรรม <laughs> จริงๆพี่บุญธรรมนี่ผมยังไม่รู้ชื่อเล่นกันเลยนะครับ ยังไงก็นะครับ ก็เป็นวันดีวันหนึ่งนะครับ นะ แต่ผมต้องขออนุญาต เลี้ยง งานเลี้ยงจัดเลี้ยงอะไรขอหลังช่วงวิกฤต โควิดนะครับ เพราะผมอยู่ในพื้นที่สีแดง แล้วก็ ผมเนี่ยไม่แน่ใจว่าเดี๋ยว ผมอาจจะมีไวรัสหรือเปล่าอะไรเงี้ยฮะ เดี๋ยวมันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ไปนะครับ ก็ ถือเป็นการ เริ่มต้นใหม่นะครับ เริ่มต้นใหม่ หลังจากมุทิตาจิตก็เริ่มต้นใหม่ ใช้ชีวิตที่เปลี่ยนไปนะครับ หรืออาจจะใช้ชีวิตที่สบายมากขึ้นนะครับ ยังไงก็ขอให้รักษาสุขภาพให้ดีนะครับ แข็งแรงแล้วก็ ทำมาค้าขึ้นนะครับ เฮงๆรวยๆนะครับ นะ โดยเฉพาะพี่บุญธรรม นะ อย่าไป <laughs> ช่วยภรรยาขายของมากนะครับนะต้องดูแลตัวเองให้ดีนะครับ เพราะว่า เท่าที่ผมได้ยินข่าวมา ผมว่าพี่ต้องถึงเวลาต้องฉีดเข็มกระตุ้นแล้วนะครับ เพราะว่ามัน พี่ฉีดล็อตแรกๆนะครับ มันก็ ภูมิมันก็จะลดลงตามช่วงเวลานะครับ ก็น่าจะได้ต้องฉีดเข็มกระตุ้น แต่คุณหมอก็อาจจะแนะนำว่าต้องรอสักพักอะไรเงี้ยเพราะว่าเพิ่งหายใช่ไหมครับ ครับ ก็ดูแลตัวเองให้มากๆนะครับทานของกรอบๆไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่า <laughs> น้องๆน้องๆคงจะไม่สั่งหรืออะไรให้กิน แล้วก็ทางที่บ้านก็คงจะไม่อะไรแล้วครับ ครับส่วนพี่สงัดผมต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ ก็ส่วนตัวก็รู้จักพี่สงัดตั้งแต่ย้ายมาอยู่นะครับ ก็ เป็นคนที่น่า เอาเป็นตัวอย่างนะครับน่าทำเป็นตัวอย่าง เป็นคนที่ทุ่มเทกับหน้าที่การงานนะครับ ผมยังรู้สึกเหมือนว่า ได้อยู่กับพี่สงัดน้อยน้อยมากจริงๆนะครับ แต่ยังไงพี่สงัดก็เป็นคนที่ เขาเรียกว่าเป็นคนที่อัธยาศัยดียิ้ม ผมไม่เคยเห็นหน้าแกโกรธเคย เลยนะครับ ก็ขอให้มีความสุขแล้วก็ ขอให้มี ช่วงเวลาดีๆนะครับ เดี๋ยวก็เปิดประเทศแล้วก็คงอาจจะได้เที่ยวแล้วแหละนะครับ เดี๋ยวหลังจากนั้นผมค่อย ไปดีกว่านะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมก็ยังไม่มั่นใจในตัวเองเลยนะครับ ก็ ขอให้พี่ทั้งสองคนนะครับ <laughs> พูดไปก็ โอ้ยผมไม่อยากพูด <laughs> ก็ ยินดีมากครับ ยินดีที่ได้มีโอกาสได้รู้จักพี่ทั้งสองท่านนะครับ ได้ความรู้หลายๆอย่างนะครับ ส่วนพี่บุญธรรมนี้รู้จักมานานตั้งแต่สมัยอยู่กองเก่าแล้วนะครับ ก็มาพบมิติใหม่แห่งกองใหม่นะครับ ส่วนพี่สงัดผมก็ตั้งแต่ย้ายมาก็รู้จักแล้วก็ได้มีโอกาส ได้ทำงานร่วมกับพี่บ้างนะครับ ส่วนหนึ่งก็รู้สึกดีนะครับ รู้สึกว่าพี่เขาเป็นคนที่จริงจังนะครับ จริงใจนะครับ ยังไงซะ ถ้าเกษียณอายุไปแล้วเนี่ยยังไงก็ ถ้ามีการนัดกันก็เดี๋ยวผมต้องไปแน่นอนเดี๋ยวผมขอโอกาสฉีดวัคซีนก่อนนะครับ ตอนนี้ ตรวจ ATK นะครับ ก็ยังไม่อยากจะไปทำให้คนอื่นเป็นภาระมาก เพราะว่าบางทีอาจจะมีคนไปอวยพรเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับครับขอเป็นโอกาสหน้า ส่วนพี่ทั้งส่วนพี่ประสิทธิ์นี่ไม่ต้องห่วงครับ ผมคุยกับแกบ้างนะครับ เดี๋ยวคงจะต้องมีนอกรอบกัน นะครับผมก็เคยไปนอกรอบกับแกมาทีแล้วนะครับ ตอนที่พี่คนได้ย้ายนะครับผม แล้วก็พี่อีกท่านหนึ่งนี่ผมไม่แน่ใจว่าผมรู้จักไหมแต่ถ้าเห็นหน้า ก็อาจจะทราบว่าอ๋อพี่คนนี้ชื่ออย่างนี้เหรออะไรอย่างเงี้ยครับ ยังไงคลิปนี้ผม ขอฝากให้พี่เขตแล้วกันนะ พี่เขตอย่าลืมส่ง แบบว่าเอาไปให้ดูเป็นการส่วนตัวนะครับไม่ต้องเอามาเปิดต่อหน้าสาธารณชนให้เลยรับรู้อะไรมากมายเพราะว่า ผมมองว่าเรื่องแบบนี้มันควรมาด้วยตัวเองมากกว่า นะครับแต่ผมก็ไว้ใจพี่ว่าเดี๋ยวพี่ต้องมีโอกาสได้ให้แกดูแหละนะครับเพราะยังไง จนสิ้นเดือนนี้ผมก็ยังคงไปไหนไม่ได้อยู่ดียังคงต้องเก็บตัวนะครับเพราะว่า มันก็มีอาการมีน้ำมูกเหมือนกันนะครับแต่ก็ คาดว่าน่าจะเป็นน้ำมูกของลมฟ้าลมฝนอะไรอย่างนี้มากกว่านะครับแต่ ก็จะไม่กาดตกเด็ดขาดเลยนะครับยังไงรบกวนพี่เขตด้วยนะครับขอบคุณครับไอ้ส่วนตรงนี้ไม่ต้องไปเปิดให้พี่เขาฟังนะเพราะจบไปแล้วนะครับโอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีวันเดียวกันนะครับ